You know the words you told me, love me till the day I
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีชาวเสนาแห่งอาณาจักรมังงะทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับมังงะเรื่องรักนี้ให้คุณคนเดียวนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือเพจฟีน่ามังงะสบายๆนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย เธอกลับมาแล้ว ค่ะ เป็นอะไรไป ฉันเหนื่อยนิดหน่อย ขอไปนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้ฉันยังต้องไปเยี่ยมคุณย่าอีก โอเค ถ้าเธอเหนื่อย ก็ไปนอนพักเถอะ อืม เสี่ยวหนัว ย่าว่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้วละ คุณย่ายังไม่หายป่วยดีเลยนะคะ จะออกจากโรงพยาบาลได้ยังไงกัน เฮ้อ คุณลูกนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อวานนี้คุณเยี่ยนมาค่ะ คุณลุงเขามาที่นี่ทำไม ตอนนี้บริษัทของคุณเยี่ยนได้รับออเดอร์มากมาย ดังนั้นเขาเลยลงทุนเพิ่มเพื่อให้สามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้นแต่ยังขาดเงินลงทุนอยู่ เขามาหาคุณย่าเพื่อบอกว่าจะนำบ้านหลังเก่าไปจำนองเอาเงินออกมาค่ะ เราไม่เคยคิดเลยว่าคุณลุงจะหน้าไม่อายและเห็นแก่เงินมากขนาดนี้ คุณย่าไม่ได้ตอบตกลงค่ะ ดังนั้นคุณเยี่ยนเลยปฏิเสธที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลต่อ เรายกบ้านซึ่งเป็นสมบัติของตระกูลให้เขาแล้ว ถ้าเขาไม่ได้หรอก งั้นเราต้องลองหาทางอื่น เพื่อให้ได้เงินมา คุณลูกช่วยดูแลคุณย่าก่อนนะคะ ฉันจะหาทางเอาเงินมาให้ได้ เสี่ยวหนัวขอบใจหลานมากนะจ๊ะ ดูแลตัวเองด้วย ค่ะคุณย่า อืม เราขอยืมเงินจากหมอซี่จือได้ปะ ได้ไหม รีบกลับมาเร็วๆนะ ฉันจะไปรับเธอเอง รู้แล้วนะ ฝันดีนะ ฉันรักเธอ ลืมมันไปเถอะ เราจะต้องคิดหาทางอื่น ฮัลโหล จิงเหยา หวานซู ฉันได้ยินว่ามหาลัยของเราจัดงานประกวดแฟชั่นดีไซน์ ฉันอยากเข้าร่วมเธอจะเอาด้วยกับฉันไหม จริงเหรอ ฉันก็อยากลองดูเหมือนกัน
誰かをずっと呼んでいる。
การประกวดแฟชั่นดีไซน์
その光に少しずつ空気を。
เงินรางวัล แปดพัน สำหรับการผ่านรอบแรกและ สองหมื่น สำหรับการผ่านรอบสุดท้ายผู้ชนะจะสามารถเข้าไปฝึกงานในแผนกดีไซน์ของบริษัท Empire Corporation ลงทะเบียนสำเร็จ เยี่ยมไปเลย ถ้าเราตั้งใจจะต้องได้เงินรางวัลแน่ๆ หืม ขอโทษด้วย การลงทะเบียนของคุณไม่สำเร็จ ข้อมูลของคุณถูกลบ และสิทธิ์ของคุณถูกเพิกถอน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เยี่ยนหวันซู เธอโทรหาฉันทำไมนะ
誰か
ฮัลโหล เยี่ยนเสี่ยวหนัว รู้สึกยังไงบ้างล่ะ ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เธอเองสินะ นี่เธอต้องการอะไร ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันแค่ต้องการให้เธอเกลี้ยกล่อม ให้คุณย่ายอมแพ้เรื่องบ้านของตระกูลซะ ฝันไปเถอะ เยี่ยนหวานซู ตราบใดที่ฉันยังอยู่ ฉันไม่มีทางปล่อยให้เธอทำอะไรได้ตามอำเภอใจอีก โอ้ เธอต้องตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าจะเลือกคุณย่าหรือโฉนด เลือกเอาได้เลย ทีแรกก็คิดว่าจะลงประกวดและตั้งใจทำมันเพื่อให้ได้เงินรางวัล นั่นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด คุณย่าคะ หนูจะทำยังไงดี หวานซู เธอลงทะเบียนหรือยัง ฉันลงแล้วน่ะ แต่ฉันลงทะเบียนไม่ได้ เหมือนมันจะมีปัญหา การประกวดนี้จัดขึ้นโดย Empire Corporation และ Lu Corporation ถ้าเธอยังอยากจะลงทะเบียน เธอต้องติดต่อพวกเขานะ Empire Corporation และ Lu Corporation งั้นเหรอ รีบๆกลับมานะ ฉันจะไปรับเธอเอง รู้แล้วนะ ฝันดีนะ ฉันรักเธอ โอ้ขอโทษ ไม่มีทางเลือกแล้ว เราต้องโทรหาเขาเดี๋ยวนี้ เขาไม่รับสาย เธอโทรหาใครน่ะ ฉันรู้จักคนที่ช่วยเธอได้นะ ตามฉันมาสิ รุ่นพี่ลู่คะ ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น ค่อยๆอธิบายมาสิ ไม่ต้องรีบนะ รุ่นพี่ลู่คะ คือฉันลงทะเบียนการประกวด แต่ไม่ได้เอกสารสำหรับรอบแรกค่ะ
誰かの声が
โอเค ฉันเข้าใจที่เธอพูดแล้ว
ずっと呼んでいる。
ตอนนี้
日の光も
เดี๋ยววันนี้ฉันกลับบ้านแล้วจะคุยกับพ่อให้นะ เขาน่าจะช่วยเธอได้ ฉันรู้อยู่แล้วว่ารุ่นพี่ลู่ต้องช่วยเธอได้ ตอนนี้เธอกลับบ้านแล้วเราฟังข่าวดีเธอ ดีจัง ถึงรุ่นพี่ลู่จะสัญญาว่าจะช่วย แต่คุณย่าก็รอนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว เราน่าจะลองหางานพาร์ทไทม์ในอินเทอร์เน็ต ว่ามีอะไรที่เราทำได้บ้าง อ๋อ โหมซี่จือนายชอบแสดงความเป็นเจ้าของอยู่เรื่อยเลยนะ แต่ยังไงก็ปล่อยให้ตัวเองดื่มด่ำกับอะไรแบบนี้ วันนี้เธอโทรหาฉันหลายครั้งเลย เธอคิดถึงฉันเหรอ คุณคิดมากเกินไปแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่ได้คิดถึงคุณซะหน่อย แค่อยากให้คุณช่วยอะไรหน่อยนะ เธอนี้ไม่น่ารักเลยนะ
誰かの声がする。
ว่ามาสิ เธออยากให้ฉันช่วยอะไร แต่ว่าตอนนี้ฉันก็หาทางออกได้แล้วล่ะ นี่ผู้หญิงของฉันถึงกับต้องการเข้าร่วมการประกวดเพื่อพิสูจน์ตัวเองเลยเหรอ ว่าแล้วว่าเขาต้องพูดแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะให้เธอเข้า Empire Corporation โดยตรงเลย ฉันไม่ต้องการแบบนั้นหรอกค่ะ คนอื่นเขาจะมองฉันยังไงล่ะ ฉันอยากจะตั้งใจทำงานและเข้าร่วมผ่านการประกวดด้วยตัวของฉันเอง ยุ่งยากจังนะ เอาไว้ค่อยคุยเรื่องนี้กันอีกทีก็แล้วกัน นี่มันดึกแล้ว ตอนนี้ เป็นเด็กดีแล้วไปนอนกับฉันดีกว่า ฉันยังไม่อยากไป ฉันไม่ได้ปิดคอมเลยนะคะ ฉันยังมีเรื่องต้องทำอีกปล่อยฉันนะคะ หยุดพูดได้แล้ว เขาออกไปช้าจัง หืม
誰かの声がする。
เมื่อคืนนี้เขาไม่ได้กินเหรอ
ずっと呼んでいる。
หรือว่าเขาเตรียมไว้ให้ฉันงั้นเหรอ
空気を。
แย่แล้วเรากำลังจะไปสาย นักศึกษาเยี่ยน ข้อมูลของเธอได้รับการลงทะเบียนการประกวดอีกครั้งแล้วนะ จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ซุย ฉันแค่คนส่งเอกสารให้ ถ้าเธออยากจะขอบคุณเธอควรจะไปขอบคุณ ได้ค่ะฉันรู้แล้ว เธอควรจะรีบเข้าห้องเรียนได้แล้วนะ นั่นมันรุ่นพี่ลูก รุ่นพี่ลูกขอบคุณนะคะ ตอนนี้ฉันลงทะเบียนได้แล้ว ฮะ เร็วจัง ใช่ค่ะ ฉันไม่นึกเลยว่าจะเร็วขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ ดีแล้วล่ะ เร็วๆแบบนี้ ก็ดีแล้ว เธอรีบเข้าห้องเรียนเถอะ เอาไว้ฉันจะตอบแทนรุ่นพี่ทีหลังนะคะ แต่พ่อบอกว่าเขาจะไม่ช่วยไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่ๆอนุมัติเร็วขนาดนี้ หรือว่าเป็นความช่วยเหลือจากลูกคอร์ปอเรชั่น วันนี้ก็เท่านี้ละเลิกคลาสได้แล้ว เธอลงทะเบียนได้แล้วใช่ไหมล่ะ เธอรู้ได้ยังไง ฉันดูจากสีหน้าเธอก็รู้แล้ว เพราะตอนนี้เธอดูเหมือนแตงโมลูกใหญ่เลย แตงโมลูกใหญ่อะไรกัน หน้าฉันบานขนาดนั้นเลยเหรอ แตงโมน่ารักจะตาย ทำไมล่ะ คำพูดฉันแปลกเหรอ ฮ่าฮ่า คำพูดเธอนี่มันเป็นเอกลักษณ์จริงๆ ใช่ไหมล่ะ เวลาฉันพูดกับพี่ชาย ฉันเอาแต่บอกว่าฉันพูดไม่รู้เรื่อง เธอนี่สมกับเป็นเพื่อนฉันจริงๆ ว่าแต่พี่ชายของฉันยังไม่มีแฟน ฉันแนะนำให้ ฉันแนะนำเธอให้เขาดีไหมนะ ไม่ได้นะ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันงานเข้าแน่ อย่าพูดเล่นแบบนี้สิ คราวนี้รุ่นพี่ลู่ช่วยเราเอาไว้
日の光が少しずつ
เราควรจะตอบแทนเขาอย่างดีนะ ตอบแทนด้วยการแต่งงานกับเขาเลยดีไหม <laughs> จริงเหรอ ล้อเล่นล้อเล่น ฉันไม่แกล้งเธอแล้ว ฉันว่าเธอลองทำของขวัญ handmade ให้เขาดีไหม เขาคงไม่สนใจของขวัญธรรมดาธรรมดาแบบนั้นหรอก รุ่นพี่ลู่ต้องชอบของขวัญที่เธอทำให้กับมือแน่ๆ เออ งั้นฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ รุ่นพี่ลู่เขาไม่สนใจหรอกว่าเธอจะให้อะไร แหม ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเธอเงียบๆแบบนี้ แต่ก็มีลูกเล่นตกผู้ชายซ่อนไว้เยอะไม่เบา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับงานเรื่อง รักนี้ให้คุณคนเดียว อี พี ที่อะไรลืมอีกแล้ว <laughs> ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะคะ
誰かを日の光が少しずつ
อ่าแล้วก็ถ้าแอดพูดผิดตรงไหนไม่ได้อ่านคำไหนหรือว่าออกเสียงคำไหนผิดแอดก็ต้องขอโทษขอโพยในที่นี้ด้วยนะคะ อืม <laughs> แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอนนะคะ อ่ะตอนนี้เราอยู่กับช่วง แถมนี้ท้ายคลิปนะจ๊ะ จำได้ไหมคะที่แอนบอกว่าเจ้าของช่องนั้นมีสองคนนะ บายบายนิดนึงนะ เจ้าของช่องอีกคนนึง ชื่อเป็นตัวอักษร ชื่อสองตัวนะ ชื่อจริงสามนะ <laughs> โอ้ พูดอะไรไม่รู้เรื่องไปก่อนนะ <laughs> โอ้ย งงกับตัวเอง